สวยอะ อันนี้แอบถ่ายลูกค้านะคะพอดี
ขายเลยจ้ะ
พอดีแบบว่า คือน้องเขามาดูเป็นวิกผมลองยืนยืนจะสวยสง่ามากเลย ใช่ เนี่ยคือรุ่นนี้จะเป็นงานสีเทานะคะ เป็นแสกกลางมี volume ข้างหน้าด้วยพอดีพี่ป๊อปเปิ้ลเลยว่า ยังไม่ได้หวีให้น้องนะคะขออนุญาตมาถ่ายก่อนกันแล้วกันวันนี้ลูกชายไม่อยู่ ก็เลยขออนุญาตรีวิวไว้ให้แฟนเพจดูวิแบบสวยนะตัวเองแบบ แบบเออ
เจอเล็บซื้อปรับเลยจ้ะ
คือคือแบบเนาะมันดูธรรมชาตินะนี่ขนาดคือถ้าหวีมันจะสลวยกว่านี้อีกอันนี้น้องเขายังไม่ได้แต่งหน้าแต่งอะไรเนาะพี่ป๊อปเปิ้ลก็แบบ
มาจากทะเลนะคะพี่
<laughs> เหมือนจะบังคับน้องมากเลย แต่คือมันดูมันดูมั่นใจขึ้นเนาะ
ใช่
เออ คือคือตัวตัวใหม่ของเขาเนี่ยคือถ้าถ้าหวี
นิ่ม มันนิ่มอ่ะ
เออถ้าถ้าหวีมันจะสวยกว่านี้นะนี่พี่ป๊อปเปิ้ลยังไม่ได้หวีเดี๋ยวขอเอาถ่ายคลิปวิดีโอไว้ให้แฟนเพจชมใน TikTok ใน YouTube ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ป๊อปเปิ้ลจะหวีให้น้องอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยคือสีมันสวยด้วยเนาะ
ชอบ
คือโคนมันจะเป็นสีดำมีหนังศีรษะค่ะรุ่นนี้นะสวย
ชอบสิ
แล้วก็ ข้างหลัง volume มันเบาๆ